เอาใบวันนี้รายการมันปื้อ
ครับวันนี้ป้าอาลิฟครับวันนี้
อาลิฟ
ถ้าถ้าตอนนี้ก็เดียว
ตอนนี้บัตรกี่บาท
บัตรสองห้าครับวันนี้
สองอาทิตย์
ครับ
กติกาบัตรสองอาทิตย์เป็นปื้อวันนี้
กติกาบอลที่ยกมาที่ยกไปดอกแต่ถ้าว่านกรองขั้นเดียวจะดอกคือว่าเข้าชิงไว้เลยแต่ก็ถึงเบี้ยให้สามร้อยกัน
เข้าจริงเลยเลยครับ
ให้เบี้ย
ดอกสามร้อย
ให้เบียร์อีกสามร้อย
ครับผม
ตายริกชนนะ
การที่ชนก็ให้สามร้อยกัน
ให้สามร้อยกัน
ครับผม
เอาตัวเดียวไหมหรือว่าเอา
เอาเอาตัวเดียวตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวเดียว
ครับช่องโบนัสช่องโบนัส
ไปมวยไปมวยนะมวยปลาตัวไหนเอฟซีตามถึงอยู่
ป้าลุงนอกลุงนอกมาเลย
ลุงนอกนะ
สิบเดือน
สิบเดือนโอเคเดี๋ยวมาตามกล้องนะมวยกัน
ตามมาเลยนะตัวนั้น
บางปลาตัวไหนบางมานี่
ว่าไอ้จ้องกับรัสเซีย
ต้นตัว บังเอิญ
ไม่กลางกับวันนี้ไม่
ไม่กลางนะแต่กลางกันดิ ทีมนี้ทีมนี้นกสดพี่นี่โอ้มีหน้านี่มีหน้า เอาคุณป้า
ป้าอยู่
คุณป้ามาไหม
มามามา
มาใช่ไหม
ครับครับ
เอากี่ดอกกันดิ
ตีนึงว่ามึง
โอ้ย ดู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 ยบยบปกตินึกว่าจริงเอากี่ดอก
วันนี้เลยตีนึงของแต่
ไอ้นี่ก้นไม่ดีว่างนี้ไม่รู้มัน
เดี๋ยวได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ
จุ๊บเนี่ยว่าไม่เล่เลยนี่คุณมาดีนักที
ไม่ดีบอกขึ้นเรา
เออบอกขึ้นเราดิ
กล้องแท้กล้องแท้
ไม่ได้ปะ
วันนี้น้ำไม่น้ำ
ไอ้น้ำ
นี่นี่คนนี้
นี่นี่กอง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 ตัดไม่มาได้
เมียเมียเมียใคร
เออต้องเบิ้ลไม่ยอม
เดี๋ยวเมียใคร
ครับเราเครื่องได้น้ำจาน
เออ ไอ้น้ำดูมันชดมาเลยใช่ไหมไอ้น้ำ
ปักเร็ววันนึงนะวะ
ปักแล้วหน้าอย่าชดเลยนะโอเค นกเป็นล็อกแล้วครับวันนี้เบอร์ป้าเลย คุณป้านะครับตอนนี้คุณป้า คุณป้ากี่ดอกครับดอก ยกนึงครับดอกคุณป้า เอาของคุณนึงนะ นี่ดอกกับผม ตีเลยตีเลย นี่ครับผม สี่ดอก ได้ดี อะไรนะ ตรงกันกาวก็มัน น้ำครับน้ำ เราไปแล้วนะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับยกกัด อ่าสิบแปดตัวนะครับยกเก้าจากสี่สิบแปดตัว แปดตัว
แปดตัวไม่มาครับ
ไม่มาใช่ไหม
ครับ พอตอนสามสิบเดือนแล้วนี่ ผมข่าวเหมือน
นี่
ลงดี
ครับผม
ลงดีลงดี
นี่พอเราไม่รู้ พอเราไม่วุ่นตึ้งเรียบร้อยเลย ก็วางไปเก้ารอบนะครับพอดี ก็บังเก้ากี่ตัวครับผม
ตัวเดียว
เก้าตัวเดียวครับ ตัวนี้ยังไหม
ตัวนี้ครับ
โอ้ยโลอ่ะ
โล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 
โลโลโลงาม
ตรงนี้สั่งทำมาจะบอกเลยตัวนี้ครับมาดูไก่นี่ครับ
มาดูไก่นี่น่าอยาก มังวันนี้กี่ขั้นตัวเดิมไหม
ตัวเดิมครับตัวเดิม
กี่กี่ สองกันสองกันปรับวันนี้นะเดี๋ยวมาติดตามกันตัวนี้ตัวนี้ บางหยกกิ้งเอากี่ดอก หยกกิ้งเอากี่ดอก ฮะ
มามาใส่หางมันเลย
ฮะ
ใส่หางมัน
โอ้ย นายดูยางจะไม่ปืนลังตึกลังกาตึก
สภาพไม่ได้ไม่ไม่เป็นนกแข้งเลย
โอ้ ข้าวกันบ้างไหมตรงนี้ไก่ข้าวมั้ง
ไม่ครับไม่ไม่
ไม่นะ คุก
ตีหนึ่งตีหนึ่ง
อุ้ย
เจ็ดพอดี
ใต้เจ็ดตีหนึ่ง ปัดตีหนึ่งปัดตีหนึ่ง หยกจริงนะครับหยกจริงนะครับกันจริงนะ
เบิ้ลไปลูกเบิ้ลไป
น้องเดียเจีย
มาเลยเบิ้ลเบิ้ลนะ
เลยก็เจียแล้ว
ไม่ออกนะครับ อ่าซักครับ
ซักมาซัก ซัก
ยังนะครับยังไม่ออกครับ
ลูกตัวเดียว
ไม่ออกครับผม
โอ้ย
หนึ่งครับผม
เฮ้ย เฮ้ย
ครับผม
ไปกินเลยน้อง
เอาไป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 นะครับหนึ่งครับผม ไปหนึ่งครับผม
ไปไปไปเร็วไปเร็วไปเร็วเร็วเร็ว ไปเร็วไปไปเร็วไปไปปึ๊บปึ๊บเร็ว ปิ๊กปิ๊กไปเร็วปึ๊บเร็วคำเลย
ต้องดอกครับผม
กลางเลยกลาง
กลางครับ
เร็วเอา หนึ่งเอาเร็ว
หนึ่งมาครับ กาก้าเอา สองครับผม สามครับผม สามดอกครับ สามดอกสามดอก หนึ่งกลับมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ลงไปเฮ้ยโอ้
เก็บบอลก่อน
เร็ว
สองครับผม
เร็ว เร็ว สองดอกครับผม
สองดอกครับ
เอาครับตรงน้ำเดิม
ตรงน้ำครับ
หนึ่ง
หนึ่งครับ
เร็ว เร็ว ต้องไปยากต้องไปยากเร็ว เร็ว
เร็วเฮ้ยเร็ว เฮ้ยเร็วก็เฮ้ย
สองเร็วสองดอกครับสองดอก
เร็ว
เอาน้ำครับเจ้าน้ำ
น้ำเร็วน้ำเร็วน้ำเร็ว
สองครับผม
น้ำเร็วน้ำเร็วน้ำเร็วน้ำเร็ น้ำเร็วน้ำน้ำเร็วเร็วเร็ว
น้ำครับผมครับ
น้ำเร็วน้ำครับ
น้ำดอกครับผม
ก่อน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 เร็วเร็วมามามาก่อนก่อนอ่าเปิดจุดนี้เลยเดี๋ยวมาก่อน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 มามามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เอาครับ
เอาเลยกันยิง
ผมก็นึ่งนะครับหนึ่งครับผมสองดอกครับสามดอกได้จ้ะสองดอกครับผมโอ้มาเลย
เล็กเล็ก
มาตัวนะ
เร็ว
หนึ่งครับสองเลยสองเลย
เร็ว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 เล็กเร็ว
สาม
สามดอกครับผมสามดอกนะนะ
ปิ๊กปิ๊ก
หนึ่งครับผม
มันไปหันนั้นหัน
ดอกเดียวดอก
ดอกเดียวครับผม
ดอกไปยากบังเริ่มนี่นี่นี่
นี่ครับ
นี่นี่
หนึ่งหนึ่งครับผม
นี่นี่นี่สอง
สองดอกครับผม
ติดกับ
มามาตรงมาตามมาปั๊บตามมาตามมาตามมาไปไปไปเร็วเร็วเร็ว
ดอกไปยาก
ตามมาตามมา
ดอกไปยากพี่
ปั๊บปั๊บตามมาที่มามาแล้วปั๊บ
สี่
นี่ครับผม
ตายมานะ
ห้า
ห้าดอกกับห้าดอก
มาเลยครับทีนี้
เปียกเปียกเปียก
อย่าโป้นะ
โอ้ยไม่น่าเลย
เออ
ได้ครับไปยากเอาเลยเอาสองครับโอเค
บังครับเอาก็บังครับบัง
ไม่รู้อะไร
นี่นี่
มามามารุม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 มาเร็ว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 
สองดอกครับผม
จังจังไม่รู้เลย
จัง
จังวันนี้เลยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ก็เสีย
เอาก็ตีมือครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ก็เสียนะ
ก็เดี๋ยวลองในใจนะได้ดีหนึ่งหนึ่งเร็ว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 
เร็ว
เร็วเร็วเร็วสองเออได้สองดอก
สองดอกครับผม
ก็เสียมันเนื้อลงหน่อยเลยนะ
สองดอกที่มา
ติดติด
สองดอกติดอยู่แล้ว
ไป
ดอก
พอได้ลุ้นพอได้ลุ้น
ดอกหน่อย
สองดอกดอกหน่อย
ตามเร็ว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 ตามเ
โซ่ดอกกับดอก
ช่องดอกกาครับผม
เร็ว
หมดแล้วครับผมหมดแล้ว
ดอกล็อกไม่มีเลยวันนี้
ดอกหน่อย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 
ดอกวัด
หนึ่งห้าดอกตีหนึ่งห้าดอกนะครับ
ครับผม
เบอร์สิมา
จัดเจนครับจัดเจนจัดเจน
จัดเจนตัวนี้
โอเค
ผม
เป้เป้
เด็ดร่องเด็ดร่อง
เบอร์ห้าครับก็บางแดง
บางแดงบางแดงมาบางแดงมา
อ่าบางแดง
ยายจริงมีหลักเว้นมาเดียว
กาก้าใช่ไหมวันนี้กาก้าใช่ไหม
กาก้าได้
ครับผม
กาก้ากับ
กาก้าโอเคโอเคตีเอาตีต่อไป
เบอร์จ้องครับเบอร์จ้อง
เบอร์ร่องเบอร์ร่อง
เบอร์สองก็บางยาไอ้น้ำมือไอ้น้ำโอเคกี่ดอกนะเมื่อกี้
สามดอก
สามดอกโอเคครับผม
นี่เกมที่กับติดก้อยมาตลอดนะครับนะ
เบอร์ที่แปดครับเบอร์ที่แปด
เบอร์ที่แปดนะครับ
เบอร์สิบแปดกำลังตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เก้าร้อยปีนะครับนะครับผมครับผม
โอเคครับผม
นี่ก็ก้าวประจำนะครับ
เบอร์ที่เก้าครับเบอร์ที่เก้า
เบอร์สิบเก้า
มึงเกี่ยวเลยลูก
สิบเก้า
สิบเก้า
สิบเก้าครับผม
เอา
เบอร์เต้ครับเบอร์เต้ก็ใกล้ครับเบอร์เต้
โอเคครับผม
เอาขอบคุณครับ
เบอร์เต้ครับเบอร์เต้
เบอร์สี่ครับผม
เอาอร่อยนะครับ
โอเคครับ
เบอร์สิบครับเบอร์สิบ
เบอร์สิบครับผมเบอร์สิบอ๋อรองรางวัลไปเลย
เจ็ด
รองวนรองวนครับรองวน
เอา
โอเคครับ
ร่ามในร่องครับตัวนี้
อ่าโอเค
ครับผม
เบอร์เจ็ดครับเบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ดครับผม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าครบครับผม
ครบครับผม
ตัวนี้ติดตุกเขียวนะครับนะตัวนี้ติดตุกเขียวครับนะ
โอเคครับผม
ไม่รู้ไปเลยครับขอบคุณครับผม
มึงไม่จะรุบไม่ติด
ถือว่าส่งดอกเขียวส่งดอกหลักครับ
มาแล้วเพิ่งมีกราบเลย
ใช่เพิ่งลงหุ้นเหล็กก็เนี่ย
เพิ่งลงวนเหล็ก
ใช่ได้
เตือนสนามนะ
มึงไงแม่ตัวนะ